อ่านตามครูนะครับ มี ของ มาฝาก ภูผา และ ใบโบก ใบบัว ด้วย พูดจบ น้ำใส วิ่ง นำหน้า ภูผา ไปหาเพื่อนช้าง ทันที ใบโบก ใบบัว ชูงวง ใบหู แกว่งหาง ต้อนรับ เพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดัง โป๊กเป๊ก กระพรวน ดัง กรุ๋งกริ๋ง น้ำใส เปิดกระติกน้ำแข็ง ให้ภูผา ดู โอ้โห น้ำแข็งกด ภูผา ร้องอย่างดีใจ ที่เห็น ของชอบ น้ำแข็งใส ถูกกด จนแน่น ตามรูปถ้วย สี่แท่ง มีไม้เสียบ สำหรับถือ ราดน้ำหวาน สีเขียว สีแดง สลับสี ดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อน นะ ภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใส จะป้อน ใบโบก เอง พอน้ำแข็ง เข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบโบก ใบบัว ส่ายงวง โบกหู แกว่งหาง และ ย่ำเท้า เหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง ดัง เป็นจังหวะ เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง น้องๆฝึกอ่านให้คล่องนะครับ ถ้าอ่านไม่ทันน้องๆสามารถเปิดดูใหม่ซ้ำๆได้นะครับ แต่ถ้าคล่องแล้วไปดูหน้าต่อไปกันเลยครับ